วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นประธานในพิธีเปิดมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ สิบแปด กัญชานำไทย สมุนไพรสร้างชาติ ณ สยามพารากอน
กราบเรียน พระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กระผมในนามกระทรวงสาธารณสุข รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณา มาเป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติและการประชุมวิชาการประจำปี การแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือกแห่งชาติครั้งที่สิบแปดในวันนี้ กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน จัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติและการประชุมวิชาการเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีขับเคลื่อนนโยบายยุทธศาสตร์ระดับชาติ และพื้นที่ด้านการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านการแพทย์ทางเลือกและสมุนไพร ส่งเสริมพัฒนาวิชาการนวัตกรรม การถ่ายทอดองค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพให้ประชาชนการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสุขภาพความงามและการแพทย์แผนไทย ในพื้นที่ทั่วประเทศ สิบสอง เส้นทาง รวมทั้งการใช้ยาสมุนไพรฟ้าทะลายโจรเพื่อการรักษาโควิด สิบเก้า ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ได้กรุณามอบประกาศเกียรติคุณและโล่รางวัลพร้อมทั้งกล่าวเปิดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติและการประชุมวิชาการประจำปีการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือกครั้งที่ สิบแปด และได้กล่าว ปาฐกถาพิเศษเรื่องสมุนไพรสมุนไพรไทยสร้างเศรษฐกิจไทยขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ ผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรดีเด่นระดับชาติได้แก่ ยาเม็ดเพชรสังฆาตตราดอกว่านโดยบริษัทขาวละออเภสัชจำกัดครับ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสมุนไพรดีเด่นระดับชาติได้แก่อมินตราแฮร์เซรั่มบริษัทอมินตราคอสโมจำกัด ผลิตภัณฑ์วิปสกินขมิ้นโรสครีมบริษัท เอ็ม วาย อาร์ Cosmetic Solution จำกัด ไพร ไลโปเซ จากบริษัทศูนย์วิจัยสุขภาพและความงามมาโนเซ่จำกัด
ผลิตภัณฑ์สปาสมุนไพรดีเด่นระดับชาติ นาโรเซ่ Bamboo Charcoal Detoxifying Shampoo โดยบริษัทนาลินนาจำกัดค่ะ ทับทินาสปา Tamarind Body Scrub Cream จากบริษัท กิฟฟารีน สกายไลน์ ลาบอราทอรี่ แอนด์ เฮลท์แคร์ จำกัด กระโจมไทย Traditional Home Spa บริษัท The Oriental Herb จำกัด
ครับรางวัลพื้นที่ต้นแบบดีเด่นชมรมผู้สูงอายุด้านการแพทย์แผนไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับรางวัลชนะเลิศได้แก่ชมรมผู้สูงอายุตำบลควนขนุนจังหวัดพัทลุง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งชมรมผู้สูงอายุบ้านน้ำอ้อมหมู่ที่หนึ่งจังหวัดอุบลราชธานี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองชมรมผู้สูงอายุตำบลทับทันจังหวัดอุทัยธานี ครับและสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการด้านการแพทย์แผนไทยดีเด่นกระทรวงสาธารณสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นางเรนูแขอุดมพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางไทรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
รางวัลคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย Wisdom Award ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทสำนักงานนายทะเบียนจังหวัดดีเด่น รางวัลชนะเลิศ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ประเภทผู้ช่วยนายทะเบียนจังหวัดดีเด่น รางวัลชนะเลิศได้แก่
สวัสดีครับท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ปลัดกระทรวงสาธารณสุขผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติ ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยากจะกล่าวว่าเป็นวันแห่งความยินดีของผมอีกวันหนึ่งและในความสำเร็จที่เราเดินหน้าในเรื่องนี้มาตลอดเวลาระยะเวลาที่เราทำงานในฐานะเป็นรัฐบาลมานะครับ วันนี้ได้มาเป็นประธานเปิดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติและการประชุมวิชาการประจำปีการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือกแห่งชาติครั้งที่ สิบแปด ในวันนี้นะครับและการจัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคประชาชนประชาสังคมต่างๆภาคธุรกิจจะมีส่วนร่วมกันในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือก และร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จากสมุนไพรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมนวัตกรรมต่างๆ เพื่อจะต่อยอดและสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่สมุนไพรไทยนะครับ ทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วว่าสมุนไพรไทยนั้นเป็น พืชเศรษฐกิจ อีกชนิดหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ และเป็นพืชสุขภาพที่ให้ รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งมีรายได้เข้าประเทศอยู่จำนวนมากเพราะรัฐบาลมีอย่างเดียวเท่านั้นเองคือรายได้จากการส่งออกนะภาษีมีเท่านั้นเองไม่มีอย่างอื่น รัฐบาลก็จะสนับสนุนทุกทุกกิจกรรมนะที่จะสร้าง จี ดี พี รายได้ประเทศให้สูงขึ้น นะเพื่อลดปัญหาการขาดดุลของการใช้งบการจัดทำงบประมาณรายปีนะครับ เพื่อจะพลิกฟื้นประเทศไทยให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วและดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมโดยเร็วที่สุดนะครับ ในโอกาสนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดงานสมุนมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติและการประชุมวิชาการประจำปีการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือกแห่งชาติครั้งที่สิบแปดณบัดนี้ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่าน
ท่านนายแพทย์ณรงค์สายวงศ์และท่านนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับ
และลำดับต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่พิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะจะเป็นตัวแทนในการวางใบกัญชาบนแท่นด้านหน้านี้นะคะและพวกเราทุกคนจะนับถอยหลังพร้อมกันนะคะถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว นับพร้อมกันค่ะ
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่งครับ
หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ กัญชาสีทองที่ส่องประกายอยู่ในขณะนี้นะคะเปรียบเสมือนอนาคตที่สดใสของประเทศที่ส่องประกายไปด้วยความหวังของสมุนไพรและกัญชาไทยให้พวกเราพร้อมสร้างเศรษฐกิจมิติใหม่ ให้ทั่วโลกได้รับรู้ไปพร้อมๆกันขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ตลอดทั้งผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุข ให้เกียรติเยี่ยมชมบูธนิทรรศการของกลุ่มเขตสุขภาพที่ เจ็ด ร้อยแก่นสารสิน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด และโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ เป็นตัวแทนร่วมจัดนิทรรศการในครั้งนี้ด้วย
เนี่ยไปทำอะไรเนี่ย
นี่เอา ในส่วนของของใบ นะ ที่เหล็กนะฮะเอาเอาไปต้มไก่ได้ ต้มไก่ได้ ครับ
เหรอ
อันนี้ท่านท่านท่าน
เออ เออ
ต้มไก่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 แล้วก็เอา
ระวังพวกไอ้มวนสูบได้พวกเนี้ย ซื้อบ้างกินบ้าง นายกก็นอนทำงานไม่ได้มาทำ
เดี๋ยว
แต่ตามเข้าไป
ครับเดี๋ยวจัดการครับ
อะไร เหรอ หน้ากัญชา อันนี้อะไรแอลกอฮอล์ใช่ไหมแอลกอฮอล์ ยา
อันนี้ของโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ เดี๋ยวจะจะจะให้ทำ
มาเมื่อวานเจอแล้วนี่เมื่อวานท่านได้ไปแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวฝากนายกให้
ขอด้วยนะครับ ขอด้วยนะครับผม
สุวรรณภูมิ ของสจร้อยเอ็ด ใช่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 
งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ สิบแปด กัญชานำไทย สมุนไพรสร้างชาติ จัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ สยามพารากอน ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการ ความรู้เกี่ยวกับกัญชา การจำหน่ายสินค้าและบริการ ตลอดทั้งการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจากทุกภูมิภาคของประเทศไทย ขอขอบคุณเขตสุขภาพที่ เจ็ด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ และหัวหน้ากลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก หัวหน้าฝ่ายผลิตโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ ขอบคุณครับ